นีเวีย Makeup Clear Micellar Water
คุณหญิงสุดารัตน์มอบหมายทนายความแจ้งความมือโพสต์ Facebook กล่าวหาอยู่เบื้องหลังเนติวิทย์ สั่งสอบข้อเท็จจริงห้าเสือสนชนะสงครามปล่อยเด็กเข้าผับผบตรลั่นหากพบผิดดำเนินการไม่ละเว้น ตรวจคนเข้าเมืองเฝ้าระวังบอสอยู่วิทยาหากกลับเข้าไทยจับกุมทันทีเหตุเป็นบุคคลมีหมายจับ ชาวฝรั่งเศสเริ่มทยอยออกใช้สิทธิ์เลือกตั้งประธานาธิบดีรอบสองรอบชี้ขาดแล้วขณะที่มาครงยังมีคะแนนนิยมนำ พบกับพงศธรลอตระกูลกัญญามนเฮงจิตและทีมข่าวนิวทีวีในนิวข่าวค่ำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่นิวข่าวค่ำทางนิวทีวีสิบแปดนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับวันนี้อยู่กับเราสองคนคุณกัญญมงคุณกัญญมนเฮงเจตและผมพงศธรลอตระกูลนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็สามารถที่จะส่งข้อความมาพูดคุยเรื่องของประเด็นข่าวสารต่างๆได้ตลอดทั้งวันนะครับที่วันนี้เกิดขึ้นผ่านทางหมายเลข เอส เอ็ม เอส ของเราที่ สี่แปดสอง ห้าหนึ่งหนึ่งแปด นะครับหรือว่าจะแจ้งเข้ามาบอกก็ได้ว่าสภาพอากาศตอนนี้แต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรบ้างบางพื้นที่อาจจะมีฝนตกมีพายุเข้าอาจจะมีความทุกข์ร้อนมาเยือนก็สามารถที่จะส่งเรื่องราวทุกข์ร้อนมาบอกทางนิวทีวีของเราได้เดี๋ยวเราสองคนจะรวบรวม
ค่ะ ค่ะ
เอาเรื่องราวทุกข์ร้อนเนี่ยไปแจ้งให้กับคุณประวันในรายการนิวโต๊ะข่าวนะครับมาร้องทุกข์กันได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ประเด็นแรกที่จะพูดถึงกันก็คือเรื่องราวของเนติวิทย์นะครับหลังจากที่เนติวิทย์เนี่ยได้รับเลือกเป็นประธานสภานิสิตของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็หลังจากรับตำแหน่งเนี่ยเหมือนกับเนติวิทย์จะไฟแรงพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
ก็มีการออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการปฏิวัติต่างๆนะครับทั้งเรื่องของประเพณีปฏิบัติแล้วก็เรื่องสำคัญที่บอกว่าจะมีการปฏิวัติก็คือจะยกเลิกพิธีสำคัญแต่ว่าก็มีบางกระแสข่าวนะครับมีการบอกว่าความคิดเหล่านี้เนี่ยอาจจะมีผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่อยู่เบื้องหลังล่าสุดนะครับทนายความของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับก็ได้เตรียมเข้าฟ้องร้องกับทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับหลังจากมีการโพสต์หมิ่นประมาทบอกว่าคุณหญิงสุดารัตน์อยู่เบื้องหลังของความคิดนี้ที่ทำให้เนติวิทย์ประกาศบอกว่าจะมีการยกเลิกพิธีการสำคัญนะครับล่าสุดตำรวจก็บอกแล้วว่ามีผู้ที่เข้าข่ายกระทำความผิดสี่คนด้วยกันครับ จากกรณีมีผู้โพสต์ข้อความพร้อมกับภาพกล่าวหาบอกว่าคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์แกนนำพรรคเพื่อไทยว่าเป็นบุคคลที่อยู่เบื้องหลังนายเนติวิทย์โชติพัฒน์ไพศาลนะครับประธานสภานิติขออภัยครับนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการเคลื่อนไหวบอกว่าให้ยกเลิกพิธีสำคัญในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยโพสต์ภาพเพื่อให้เข้าใจว่าเป็นนายเนติวิทย์กำลังก้มกราบคุณหญิงสุดารัตน์นะครับ ล่าสุดบ่ายวันนี้นายคมกฤษรัตนวงศ์ทนายความคุณหญิงสุดารัตน์ก็ได้รับมอบหมายให้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท โดยทนายความกล่าวนะครับว่าเบื้องต้นได้เข้าแจ้งความในสองข้อหาด้วยกันนะครับก็คือความผิดฐานหมิ่นประมาทแล้วก็ความผิดพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็พบว่ามีบุคคลบางรายที่อยู่ต่างประเทศโดยขณะนี้ได้แจ้งเอาผิดบุคคลที่โพสต์หมิ่นประมาทเบื้องต้นจำนวนสี่รายด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ทั้งนี้เบื้องต้นยังไม่ทราบต้นตอที่มาของการหมิ่นประมาทในครั้งนี้ก็ต้องรอให้ทางพนักงานสอบสวนดำเนินการก่อนแต่จากการตรวจสอบก็พบว่ามีนายทหารสองนายที่มีส่วนในการทำผิด
ตรงนี้เดี๋ยวขอหารือกับพนักงานสอบสวนนะครับแต่ว่าเท่าที่ตรวจสอบ
พร้อมกันนี้คุณหญิงสุดารัตน์ยังได้ขอความร่วมมือผู้เสพข่าวสารในช่องทางต่างๆควรที่จะตรวจสอบให้ดีก่อนดำเนินการแชร์เนื้อหาหรือวิจารณ์ในทางเสียหายเราไปฟังเสียงของทนายความคุณหญิงสุดารัตน์กันครับ
แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของพระราชพระราชบัญญัติพรบคอมพิวเตอร์นะครับ
สองฐานความผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์กับหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
แล้วก็ ใช่ครับ
เอ่อกระบวนการเนี่ยจะเอาผิดยังไงครับเพราะว่าเห็นบอกว่าตามไลน์หรือ Facebook เนี่ยบางส่วนก็อยู่ที่ต่างประเทศด้วยกระบวนการจะทำยังไงครับเรื่องนี้
ตรงนี้เดี๋ยวขอหารือกับพนักงานสอบสวนนะครับแต่ว่าเท่าที่ตรวจสอบตรวจพบวันนี้นะครับ
ครับ
ทราบว่ามีประมาณสี่รายนะครับที่มาแจ้งดำเนินคดี ครับ
สี่รายในเบื้องต้น
ครับเบื้องต้นครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราตรวจพบอีกเราก็จะมาแจ้ง ความดำเนินคดีต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ไปดูกันที่อดีตสสพรรคเพื่อไทยอีกหนึ่งท่านก็คือทางด้านคุณการุณโหสกุลนะครับได้มีการโพสต์ชี้แจงผ่านทาง Facebook ส่วนตัวบอกว่าคนในรูปที่ก้มกราบคุณหญิงสุดารัตน์ก็คือตนเองไม่ใช่นายเนติวิทย์นะครับซึ่งรูปนี้เป็นรูปเมื่อเดือนกรกฎาคมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับซึ่งตนได้ลาสิกขาบทจึงได้ไปกราบขอขมาคุณหญิงสุดารัตน์ซึ่งก็นับว่าเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพแล้วก็เปรียบเสมือนผู้บังคับบัญชาของตนนอกจากนี้ครับนายการุณยังได้ตำหนิคนที่โพสต์ข้อความเท็จบอกว่าตนเป็นเนติวิทย์เพื่อทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิดแล้วก็เกิดความเสียหายเกลียดชังต่อบุคคลที่อยู่ในรูปถือว่าเป็นการกระทำที่เลวร้ายเกินกว่าที่ปุถุชนคนทั่วไปทำกันครับ
ค่ะก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะชี้แจงว่าคนในรูปเนี่ยไม่ใช่นะคะ
ครับเป็นการตัดต่อไปบิดเบือนไปครับ
ค่ะ ค่ะส่วนตอนนี้นะคะมาดูกันในเรื่องของกรณีห้าเสือสนชนะสงครามบ้างนะคะหลังจากที่ได้มีการถูกยกย้ายนะคะตอนนี้ค่ะทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะก็ได้เปิดเผยนะคะว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงห้าเสือสนชนะสงครามนะคะหลังจากที่ปล่อยเด็กเข้าผับแล้วก็หากว่ามีการกระทำความผิดก็จะไม่ละเว้นนะคะทางด้านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงกรณีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารเข้าตรวจค้นสถานบันเทิงในถนนข้าวสารพร้อมจับกลุ่มผู้กระทำความผิดกว่า
โดนหน่วยนอกมาจับกุมนะครับซึ่งปกติเราก็ทำ เป็นขั้นตอนอยู่แล้วนะครับ
หกสิบหก คนนะคะว่ากรณีนี้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้มีคำสั่งให้ตำรวจนครบาลชนะสงครามห้านาย
ก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนนะครับนะครับ อย่างไรก็ตามเราไม่ได้ปล่อยปละละเลยอยู่แล้วนะครับเราไม่มีการ
ช่วยราชการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเรียบร้อยแล้ว
กวดขันมาตลอดนะครับ
โดยขณะนี้ค่ะอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อเท็จจริง
โดยเฉพาะเดี๋ยววันจันทร์
และได้สั่งการให้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะลงพื้นที่ตรวจสอบการทำงานกำชับการปฏิบัติหน้าที่ในวันจันทร์นี้และยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่เคยปล่อยปละละเลยค่ะและหากพบการกระทำความผิดจะดำเนินการทั้งหมดโดยไม่ละเว้นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ก็ขณะนี้เราตรวจสอบอยู่นะครับ แต่ท่านผู้บัญชาการนครบาลได้เอามาช่วยราชการหมดแล้วนะครับ ผู้ที่ โดนหน่วยนอกมาจับกุมนะครับ ซึ่งปกติเราก็ทำ เป็นขั้นตอนอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนนะครับนะครับ อย่างไรก็ตามเราไม่ได้ปล่อยปละละเลยอยู่แล้วนะครับ เราก็มีการ กวดขันมาตลอดนะครับ โดยเฉพาะเดี๋ยววันจันทร์เนี่ย ผมได้มอบหมายให้ท่านรองเฉลิมเกียรติมาควบคุมการ กำชับการทำงานให้เข้มขึ้นนะครับ
ส่วนทางด้านพลตำรวจโทณัฐธร เพราะสุนทรนะคะผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองระบุว่าในส่วนของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบและจับกุมผู้กระทำความผิดมาอย่างต่อเนื่องค่ะโดยเฉพาะเรื่องการปลอมแปลงหนังสือเดินทางในพื้นที่ย่านข้าวสารแต่จากการตรวจสอบก็ยังไม่พบว่ามีการใช้หนังสือที่ปลอมแปลงในการเดินทางเข้าออกนอกประเทศค่ะ ค่ะนั่น
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจคือเรื่องของทายาทกระทิงแดงนะครับซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำการล่าตัวอยู่นะครับแล้วก็ทางด้านสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็ประสานกับสำนักงานต่างประเทศนะครับในการล่าตัวของบอสอยู่วิทยาบอกว่าถ้าเข้าไทยให้จับกุมทันทีครับ
ค่ะ
พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงการติดตามตัวนายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือบอสทายาทเครื่องดื่มชูกำลังชื่อดังผู้ต้องหาตามหมายจับกรณีขับรถชนดาบตำรวจวิเชียรกลั่นประเสริฐผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสน.ทองหล่อเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ว่าเรื่องนี้ได้ดำเนินการประสานไปยังต่างประเทศแล้วไปฟังเสียงของท่านจักรทิพย์กันหน่อยครับ
ตามตัวรถและร่องรอยการ
ก็เป็นผู้หนีหมายจับนะครับ ปกติทั่วๆไปนะฮะ ก็เราประสานไปแล้วนะครับ ประสานหน่วยที่เกี่ยวข้องไปหมดแล้ว
ตอนนี้ล่าสุดแล้วพบว่าบอสอยู่ในประเทศไหน
หมอยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับครับ อยู่นอกประเทศนะครับ เรื่องในประเทศมีเยอะแยะครับ
มีข้อมูลว่าหลบหนีไปสิงคโปร์นี้ทางตมได้รายงานไหมยัง
ก็ก็ไปไปทุกที่นะครับเท่าที่ทราบนะครับนะครับ แต่ผมว่าเรื่องในประเทศสำคัญกว่าเยอะนะครับ
ด้านพลตำรวจโทณัฐธร เพราะสุนทรผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็เผยนะครับว่าขณะนี้เป็นเรื่องของกองการต่างประเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะประสานติดตามตัวนายวรยุทธ์มาดำเนินคดีแล้วก็ประสานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองของประเทศอื่นให้ทราบสถานะของนายวรยุทธ์ว่าถูกเพิกถอนหนังสือเดินทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากนายวรยุทธ์อยู่ในประเทศใดก็จะต้องถือว่าเป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายให้ดำเนินการจับกุมได้โดยทันที ส่วนตำรวจตรวจคนเข้าเมืองก็มีหน้าที่ในการเฝ้าระวังการเดินทางเข้าประเทศไทยหากพบว่านายวรยุทธ์เดินทางมาก็จะต้องจับกุมทันทีเช่นเดียวกันโดยข้อมูลการเดินทางเข้ามาในประเทศไทยของนายวรยุทธ์นะครับก็พบว่ามีการเดินทางเข้ามาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาแล้วก็เดินทางออกนอกประเทศในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับซึ่งการเดินทางเข้าออกในขณะนั้นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองไม่มีอำนาจในการจับกุมนะครับเนื่องจากนายวรยุทธ์เนี่ยยังไม่ถูกออกหมายจับหรือว่ามีคำสั่งห้ามเดินทางออกนอกประเทศซึ่งหากจับกุมเนี่ยก็จะเป็นความผิดของตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันครับ
หลังจากที่คุณบอสออกนอกประเทศไปแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของกองการต่างประเทศที่จะต้องประสานกับกระทรวงการต่างประเทศในเรื่องการติดตามตัวนะครับในส่วนของตม.เองเนี่ยเราได้นำหมายจับซึ่งออกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปดเนี่ยลงแบล็คลิสต์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อจากนี้ไปเนี่ยหากมีการเดินทางเข้าออกราชอาณาจักรผ่านตรวจคนเข้าเมืองเราระบบก็จะ alert ให้เจ้าหน้าที่ทราบนะครับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองมีหน้าที่ต้องจับนะฮะจากนี้ไปคือความรับผิดชอบของตรวจคนเข้าเมืองแต่ก่อนหน้าวันที่ ยี่สิบแปดเนี่ยไม่ใช่เพราะเนื่องจากการ จับ ต้องมีหมายจับหรือว่าระงับการเดินทางของบุคคลใดโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยได้รับการคุ้มครองในเรื่องเสรีภาพในการเดินทางตามกฎหมายรัฐธรรมนูญอยู่แล้วถ้าเกิดเราต้องการระงับการเดินทางก็จะต้องมีคำสั่งศาลหรือมีหมายจับอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเกิดไม่มีสองอย่างนี้แล้วตรวจคนเข้าเมืองเราไปจับกลุ่ม นั่นก็หมายความว่าคนที่ติดคุกไม่ใช่บอสแต่จะเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเองนะครับเนื่องจากไม่มีกฎหมายรองรับนับจากวันที่ ยี่สิบแปด เป็นต้นไปเราได้รับหมายจับเราก็ดำเนินการตามขั้นตอนคือลงแบล็คลิสต์ระบบก็จะเชื่อมโยงไปยังด่านตรวจคนเข้าเมืองทั่วประเทศเมื่อมีการเดินทางระบบก็จะ alert ขึ้นมาเองนะครับเจ้าหน้าที่ไม่ใช่ใช่ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่มีหน้าที่ก็ไปจับตัวแล้วส่งกับพนักงานสอบสวนหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ค่ะก็ถือว่าเป็นคดีที่ผู้คนจับตามองเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าเป็นทายาทของตระกูลดังนะคะตอนนี้ถ้าเกิดว่าเจอที่ไหนก็สามารถจับกุมได้ทันทีเลยนะคะ
ใช่ครับ ครับ ใช่นะครับ
มาถึงในเรื่องของปปงบ้างค่ะตอนนี้ก็ประกาศให้นะคะอเนกซานฟานแกนนำแดงสหรัฐนะคะถือว่าเป็นบุคคลอันตรายค่ะให้ยึดทรัพย์ได้ทันทีค่ะ สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปงได้ส่งประกาศรายชื่อบุคคลเฝ้าระวังให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพิ่มเติมล่าสุดอีกหกรายค่ะประกอบด้วยผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุรุนแรงทางภาคใต้ของไทยห้าคนคือหนึ่งนายมูฮัมหมัดคาเดสองนายอาเวซามะสามนายมาฮามะซอบือรีกรือซงสี่นายอารงดือราแมห้านายไรนาอาบิเดงซามะและอีกหนึ่งคนนั้นนะคะที่มีความเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดทางการเมืองที่ผ่านมาคือนายมนูญชัยชนะหรือว่าอเนกซานฟรานคนเสื้อแดงหัวรุนแรงค่ะส่วนรายชื่อดังกล่าวนะคะถูกกำหนดตามมาตราเจ็ดแห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายและการแพร่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงพศ สอง พันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะมีการประกาศรายชื่อคนไทยไปแล้ว แปดสิบเจ็ด คน ซึ่งเป็นไปตามมติของคณะรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เอส ซี อย่างไรก็ตามนะคะท้ายประกาศดังกล่าวระบุว่าให้เจ้าหน้าที่เข้าไประงับเกี่ยวกับทรัพย์สินของคนไทยที่ถูกกำหนดรายชื่อทันที หรือขยายผลหาผู้ถือครองทรัพย์สินแทน ก่อนแจ้งให้ผู้ที่เคยทำธุรกรรมกับบุคคลเหล่านี้รับทราบหากผู้ใดฝ่าฝืนนะคะทั้งถือครองทรัพย์สินแทนหรือยังทำธุรกรรมกับบุคคลดังกล่าวถือว่ามีความผิดตามพรบฉบับนี้ค่ะสำหรับนายอเนกซันฟานนะคะเป็นเจ้าของร้านอาหาร King of Thai Noodle แกนนำคนเสื้อแดงในซานฟรานซิสโกค่ะผู้ต้องหาหมิ่นเบื้องสูงและผู้ต้องหาปาระเบิดศาลอาญาซึ่งทางตำรวจได้ทำเรื่องขอตัวจากสหรัฐอเมริกามาดำเนินคดีในประเทศไทยค่ะ
ไปที่ข่าวดีของวงการกีฬาบ้านเรากันบ้างนะครับกัปตันกิฟต์วิลาวัณย์อภิญญาพงศ์ถ้าใครเป็นแฟนกีฬาวอลเลย์บอล
ค่ะ
จะรู้จักเธอดีนะครับเธอเป็นอดีตกัปตันทีมชาติไทยของเรานะครับล่าสุดก็เข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยกับแฟนหนุ่มซึ่งก็เป็นอดีตนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่สวนสุขภาพอภิญญาพงษ์เลขที่ ยี่สิบหก หมู่ ห้า บ้านหนองหัวฟาน ตำบลหนองหัวฟาน อำเภอขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมาครับนายเสริมสกุลคล้ายแก้วผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานพิธีมงคลสมรสนะครับระหว่างกัปตันกิฟต์นางสาววิลาวัณย์อภิญญาพงศ์ซึ่งก็เป็นอดีตกัปตันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกับจ่าอากาศเอกณัฐพงษ์เกษาพันธ์อดีตนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนะครับซึ่งปัจจุบันเป็นผู้เล่นของทีมสุพรีมชลบุรีซึ่งบรรยากาศในงานก็เป็นไปอย่างคึกคักนะครับมีกลุ่มนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงอ่าแล้วก็มีนักกีฬาวอลเลย์บอลเพื่อนเจ้าบ่าวแล้วก็มีเพื่อนเจ้าสาวมาด้วยรวมทั้งแขกจากแวดวงที่เกี่ยวข้องมาร่วมงานเป็นจำนวนมากนะครับโดยกัปตันกิฟต์นะครับมาในชุดที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยเท่าไหร่นักปกติเราจะเห็นเธอในบทบาทของนักวอลเลย์บอลใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้นะครับมานุ่งชุดไทยเป็นโจงกระเบนสีเขียวนะครับสวยงามเลยทีเดียวส่วนเจ้าบ่าวครับคุณนัทก็อยู่ในชุดปกติขาวเครื่องแบบข้าราชการทหารอากาศนะครับจากนั้นพ่อแม่ของฝ่ายชายแล้วก็พ่อแม่ของฝ่ายหญิงตลอดจนญาติผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายก็ได้ร่วมกันเป็นสักขีพยานการสวมแหวนแต่งงานก่อนที่จะมีพิธีการหลั่งน้ำสังบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความชื่นมื่นอย่างที่เราเห็นในภาพนี่แหละนะครับ
ค่ะ ดูแล้วเหมาะสมกันทั้งคู่เลยนะคะคุณพงศธรคะอีกท่านหนึ่งก็เป็นกัปตันนักวอลเลย์บอลส่วนอีกท่านก็เป็นนักวอลเลย์บอลนะคะ
ครับ ก็ต้อง ครับ ใช่ครับ
ก็คือเหมือนนักวอลเลย์บอลทั้งคู่
ก็ต้องร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ค่ะก็รอคุณพงศธรนะคะเมื่อไหร่จะมีผู้ประกาศข่าว
ครับ อืม
ได้แต่งงานด้วยคะ
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะนำข่าวมาเสนอให้ได้ทราบแน่นอนแต่ตอนนี้น่าจะยังไม่มี
ค่ะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเรามาติดตามในเรื่องของเมื่อวานนี้ค่ะที่ลานพระราชวังดุสิตนะคะได้มีการจัดแสดงดนตรีพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลครั้งที่สองค่ะรวมถึงมีการประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์พระราชทานนะคะเดี๋ยวเราติดตามบรรยากาศในช่วงหน้าค่ะ